ตัวใหญ่ จะเอาก็ขายให้แปดสิบ
เอาเอาสี่ตัวร้อย
นะ
ไหนสี่ตัวร้อยไซส์ไหน
สี่ตัวร้อย
นะ
สี่ตัวร้อยไซส์ไหนตา
ทุกเนี่ยทุกที่นะ
อ่าเอาไซส์เล็กกันแหละสี่ตัวร้อยหนึ่ง
ไซส์เล็ก เดี๋ยวบอกนะว่า ชื่อ ชื่อใคร <laughs> ถ้าผู้เฒ่าไม่ย่างเล่น <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝาก เปล่าคุยกับเพื่อน บางทีก็ลืมว่าเออเราก็อยู่เมืองทะเลเนาะแบบว่า หาความสุขง่ายๆแค่เดินมาทะเลเองอะ ค่ะก็แบบว่านานาออกบ้านก็จะกระดีกระดานิดนึง คนก็เยอะอยู่นะ เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะแต่ก็เงียบ โควิดโควิดทำให้เมืองเงียบ คือมาเดินออกกำลังกายเบาๆประมาณ สี่กิโล <laughs> ค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่าเก็บภาพตลอดเว ยูทูบเบอร์ ฝากติดตาม เอ่อ YouTube ช่องหมอหมีฟรีสไตล์ด้วยนะคะ <laughs> อ่ะได้อาหารแล้วเย็นนี้ <laughs> เป็นไงบ้างแต่ละคนโควิดเป็นไงบ้าง พัทยาก็เงียบเงียบมาก อันนี้อะไร เราเย็นกระเด้น
เรียนกัน
อันนี้อันนี้ก็เงียบ นี่ก็ห้าง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เราก็ขายให้แปดสิบ
เอาเอาสี่ตัวร้อย
นะ
ไหนคือตัวร้อยไซส์ไหน
สี่ตัวร้อย
นะ
สี่ตัวร้อยไซส์ไหนตา
ทุกเนี่ยทุกที่นะ
อ่าเอาไซส์เล็กกันแหละสี่ตัวร้อยหนึ่ง
ไซส์เล็ก
เรียกหูจะได้ยินที่ไหนอ่ะหูตึงหูไม่ได้ยิน
ฮะ โอ้ไม่ได้ยิน
เนี่ยหูตึง
โอ้เต็ง
ใครเรียกไงไม่รู้หันไปทั่ว
ขายได้วันละเท่าไหร่
วันได้วันสองร้อย
ขายนานได้เนี่ย
ขายมานานแล้ว ก็หลายปีแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้ที่หาดพัทยาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อุดหนุนตา ปลาหมึกปิ้ง หมึกย่าง ไม่ได้
สี่ตัวร้อย
ไม่ได้หยุดเลยเหรอตา
นะ
ไม่ได้หยุดเลยเหรอ
ไม่ได้หยุดหยุดก็
วัดหนองอ้อนี่เหรอ
นะ
เป็นคนที่นี่เลย
ก็มาย้ายมาอยู่นี่เลย
ไม่ค่ะอย่าเดินยาวแล้วค่ะ
แสดงว่าขายมานานแล้ว
ก็
อันนี้ใส่ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็สี่ตัวแปดสิบบาท
สี่ตัวร้อยไม่ใช่เหรอ
เอ้ยสี่ตัวร้อย
ลดราคา <laughs> ตาบอก
แปดสิบบาทเนี่ยเอาไปนะมา
เออ อันนี้ปลา
ปลากระเบนแบบ
ปลากระเบนก็มีนะครับปลากระเบนขายไงตา
ก็ ชิ้นละห้าสิบบาท
กินละห้าสิบบาท
มันหวานเหรอคะ
หวานปลาหวาน
อ๋อเป็นปลาหวาน
อ๋อ กี่โมงล่ะตา
ก็สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่ม
นี่เขาห้ามนั่งไหมคะตอนคืน
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามใช่ไหมคะ
เนี่ยห้ามนั่งไปเลย
อ๋อ ก็ดีเนาะยังพอมีที่นั่ง
สอง ก้อนหินก็นั่งแค่แค่ สองสามทุ่มเขาก็ปะ
เงียบๆแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็หาดก็เงียบๆใช่ไหม
เงียบ เงียบ
กลับบ้าน
ครับ
แล้วปลาหมึกได้แล้วอยากกินปลาหมึก เออเห็นไหมหนูเคยดูทีวี
คนชลบุรี
ขายตัวนั้นขาย ข้าวโควิดนะ
ข้าวโควิด
ขายข้าวโควิด บอกมายี่สิบบาท
เหรอที่ไหน
ก็หาดนี่ไงอ๋อเขากลางแค่ไหนไงอ๋อเขามานั่งกันเต็ม
อ่ะมา
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ปลาหมึกย่างหนึ่งร้อยบาทนะครับอุดหนุนตาช่วงยุคโควิด ตาแกก็ขายอยู่ ชายหาดนะครับประมาณสักสองทุ่มแกก็
ใช่
แกก็กลับบ้านแล้วแต่ว่าน้องอ้อ <laughs> สู้ชีวิตช่วงโควิดเมืองพัทยา
เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูพระอาทิตย์อีกนิดนึง เดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย